Hyundai Elantra 2026 เป็นรถยนต์ซีดานระดับคอมแพคที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถที่มีความคุ้มค่า ดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะครบทุกด้าน และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนในภาพรวมรถรุ่นปี 2026 นี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Elantra แต่ปรับปรุงทั้งด้านเทคโนโลยีประสิทธิภาพการขับขี่การประหยัดน้ำมันและความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลอย่างลงตัว โดยข้อมูลต่อไปนี้รวบรวมจากหลายแหล่งเพื่อให้ภาพรวมที่ครบถ้วนที่สุดสำหรับคุณในภาษาไทยอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มอเตอร์เทรนด์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hyundai Elantra 2026 ได้รับการออกแบบให้มีลักษณะที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แม้ว่าจะยังมีรูปแบบซีดานคอมแพคแต่เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมและลู่ลมมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ บริเวณด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่นและกรอบไฟหน้าเลดที่เพรียวบางช่วยให้ภาพรวมของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและมีบุคลิกสปอร์ตอย่างชัดเจน ไบเตอร์ออโต้ การเลือกใช้ล้อและยางก็มีหลายขนาดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ตั้งแต่ล้อแม็กขนาด 15 นิ้วจนถึง 17 นิ้วทำให้มีความเหมาะสมทั้งในด้านการทรงตัวและความสบายในการขับขี่ภายในเมืองหรือทางไกลตามแต่รุ่นที่เลือก ดูบิทซิล ภายในห้องโดยสารของ Elantra 2026 ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางเพื่อความสบายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง พร้อมวัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้น โดยมีตัวเลือกเบาะผ้าในรุ่นพื้นฐานและเบาะหนัง หนังสังเคราะห์ในรุ่นสูงขึ้น ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแมนนวลหรืออัตโนมัติขึ้นอยู่กับรุ่นตลอดจนพื้นที่วางขาที่เพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกอึดอัด ดูบิทซิล หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบอินโฟเทนเมนต์และการเชื่อมต่อ โดยทุกรุ่นจะมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ทัชสกรีน ขนาดตั้งแต่ 8.0 นิ้วในรุ่นพื้นฐานไปจนถึง 10.3 นิ้วในรุ่นที่สูงกว่าหน้าจอรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ในบางรุ่น นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB-C สำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังในหลายรุ่น ช่วยให้การชาร์จอุปกรณ์สื่อสารเป็นเรื่องง่ายดาย มอเตอร์เทรนด์ ในด้านระบบเสียงมาตรฐานจะเป็นระบบ 6 ลำโพงแต่ในรุ่นระดับสูงหรือรุ่นพิเศษสามารถเลือกติดตั้งระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose 8 ลำโพงให้เสียงที่ดังกังวานและมีคุณภาพสูงขึ้น เพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ดาวทาวฮุนได สำหรับขุมพลังและสมรรถนะการขับขี่ Hyundai Elantra 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบให้เลือกตามความต้องการของผู้ขับขี่ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา 2.0 ลิตรแบบ 4 สูบ ซึ่งให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั่วไปในชีวิตประจำวันและมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดี ในรุ่นปกตินี้ระบบส่งกำลังจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันขึ้น มอเตอร์เทรน นอกจากนี้ยังมีรุ่น N-Line ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.6 ลิตร ให้กำลังสูงขึ้นประมาณ 201 แรงม้า ซึ่งจะตอบโจทย์คนที่ชอบการขับขี่แบบสปอร์ตมากขึ้น และถ้าต้องการสมรรถนะสูงสุดจริงๆ Hyundai ยังคงมีรุ่น Elantra N ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดระดับประมาณ 276 แรงม้า พร้อมระบบส่งกำลังที่สามารถเลือกได้ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 8 สปีด ทำให้การเร่งความเร็วและการใช้แรงบิดมีความสนุกสนานและตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วทันใจ เอาตามเวียน ส่วนทางเลือกที่เน้นการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อย CO2 คือรุ่นไฮบริดซึ่งใช้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมราวๆ 139 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ DCT ซึ่งจับคู่อัตราการประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยสามารถทำตัวเลขการขับขี่ในเมืองและบนทางไฮเวย์ที่คุ้มค่าสูงสุดถ้าเทียบกับรุ่นปกติเช่นอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงราวๆเศษ 51 ส่วน 58 mpg ประมาณอัตราประหยัดน้ำมันสูงมากในมาตรฐานอเมริกา ทั้งนี้ตัวเลขอาจแตกต่างกันตามประเทศและมาตรฐานการทดสอบ มอเตอร์เทรน เมื่อพูดถึงอัตราเร่งและการขับขี่สำหรับรุ่นทั่วไปนั้นเริ่มต้นจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงอยู่ในช่วงประมาณ 8.4 วินาที ซึ่งถือว่ามีความคล่องตัวและเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมืองและนอกเมือง ส่วนรุ่น N และ N-Line จะมีอัตราเร่งที่ไวกว่าอย่างชัดเจน ทำให้เหมาะกับผู้ที่ชอบการตอบสนองของเครื่องยนต์และความสนุกในการขับขี่ มอเตอร์เทรน ในด้านความปลอดภัย Hyundai Elantra 2026 มากับชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยภายใต้แพลตฟอร์ม Hyundai SmartSense ซึ่งรวมเทคโนโลยีหลายอย่างไว้ด้วยกัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติแบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อมีผู้โดยสารด้านหลัง และอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Hyundai แคนาดา นอกจากนั้นระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ ESC และระบบควบคุมแรงฉุด TCS ก็จะช่วยในด้านการทรงตัวขณะเข้าโค้งหรือขับขี่บนพื้นถนนที่เปียก ความพร้อมของถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งตั้งแต่ด้านหน้า ด้านข้างจนถึงม่านถุงลมก็เพิ่มระดับความปลอดภัยเมื่อเกิดการปะทะ ดาวเทาฮุนได